ทำเพียงอย่างเดียว ก็ได้ชื่อว่าได้ผลหรือเรียนจบกรรมฐานทั้งสี่สิบห้อง เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดจะยึดอารมณ์อันใดเป็นเครื่องบริกรรมภาวนาก็ดี เช่นจะภาวนาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นแต่เพียงอุบายชักจูงใจให้เกิดความสงบเป็นสมาธิเท่านั้น จึงไม่สมควรที่จะไปสงสัยในวิธีการแห่งการปฏิบัติ การบริกรรมภาวนาเป็นแต่เพียงเราหาอารมณ์มาเป็นคู่ของใจ ฝึกหัดให้ใจมันนึกอยู่กับสิ่งสิ่งเดียวได้นานๆ เพื่อเป็นการตัดความกังวลหรือตัดความวุ่นวายที่จิตมันแผ่ซ่านไปสู่อารมณ์ต่างๆให้มารวมจุดอยู่ที่จุดเดียว เช่นภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้น ท่านภาวนาพุทโธเป็นต้นแม้จิตจะไม่สงบก็ตามหรือสงบก็ตาม ให้นึกภาวนาพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนึกพุทโธไว้ตลอดเวลา นึกจนกระทั่งว่าจิตมันติดกับพุทโธพุทโธติดกับจิตจิตเป็นพุทโธพุทโธเป็นจิตแม้บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจจะนึกพุทโธจิตของเราก็นึกขึ้นมาเอง อันนี้เป็นการฝึกหัดให้จิตติดกับคำว่าพุทโธหรืออารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีใครกล่าวว่าการภาวนาอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้จึงดีอะไรทำนองนี้อย่าได้ไปสนใจ เราจะเอาอะไรก็ได้ ถ้าสมมติว่าจิตของเราเนี่ยมันไปติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเหนียวแน่น เช่นอย่างเราจะภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแต่มันไม่อยู่กับพุทโธมันชอบวิ่งไปหาสิ่งอื่นที่เราเคยติดมาแล้ว ก็ให้เอาสิ่งนั่นแหละมาบริกรรมภาวนา เช่นอย่างสมมติว่าในขณะที่เราภาวนามันคิดถึงใครคนหนึ่งก็เอาชื่อของคนคนนั้นมาบริกรรมภาวนา เพราะจิตมันติดอยู่แล้วมันจะได้ติดเร็วขึ้น ในเมื่อจิตมีการติดมันก็ย่อมเกิดความสงบในเมื่อสงบแล้วมันไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านมันก็อยู่ในอารมณ์เดียว ในเมื่อจิตอยู่ในอารมณ์เดียวจิตก็เกิดเป็นสมาธิในเมื่อจิตเป็นสมาธิอย่างแท้จริงแม้แต่บริกรรมภาวนามันก็ทิ้งไป ในเมื่อมันทิ้งบริกรรมภาวนาแล้วมันก็เป็นตัวของตัวเองไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใด เป็นเหตุให้เราได้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของเราว่ามันเป็นอย่างนี้ ในเมื่อจิตมันปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นตัวของตัวเองมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆไม่ได้พึ่งพาอาศัยอะไร มันก็เป็นอิสระ ในเมื่อเราฝึกหัดให้มันเป็นอิสระบ่อยๆเข้าพละคือกำลังมันก็เกิดขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกที จนสามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้ในสภาพปกติตลอดไป ความเป็นปกติของจิตนั้นความเป็นปกติของจิตในภายในหมายถึงจิตเข้าอยู่ในสมาธิสลัดอารมณ์ทั้งปวงแล้วจิตเป็นจิตดวงเดียวล้วนๆอันนี้เป็นความปกติของจิตภายใน ในเมื่อจิตออกมาสู่อารมณ์ภายนอกเช่น สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิตเป็นแต่เพียงสัมผัสรู้รู้แล้วไม่ยึดถือสิ่งนั้นเป็นตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลา พอพูดมาถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังอาจจะเข้าใจว่า ในเมื่อจิตไม่สนใจกับสิ่งใดๆจิตมันจะไม่กลายเป็นจิตที่ไร้สำนึกไม่เอาไหนหรือจะไม่กลายเป็นจิตที่ขี้เกียจขี้คร้านไม่เอาการงานหรือข้อนั้นไม่พึงสงสัย ถ้าหากว่าจิตมันผ่านความเป็นสมาธิผ่านความเป็นตัวของตัวเองได้โดยเด็ดขาดแล้ว มันจะเกิดความสนใจในหน้าที่การงานเกิดความสนใจใน ในหมู่ในคณะเกิดความสนใจในหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ ผู้ซึ่งเคยขี้เกียจทำงานมันจะขยันขึ้น ผู้ที่ไม่เอาใจใส่กับจิตใจของตัวเองไม่เอาใจใส่กับการงานขาดความรับผิดชอบมันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นอันนี้คือผลของการทำสมาธิ การทำสมาธิเช่นอย่าง เราจะไปเข้าห้องกรรมฐานไม่เอาไหนเลยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดเลยอันนั้นมันก็ไม่ดีเพราะเราทิ้งการทิ้งงานส่วนอื่น การทำสมาธินี่เรามีความมุ่งหวังที่จะให้เรามีพลังจิตมีสติสัมปชัญญะ ต่อสู้กับงานการที่เรารับผิดชอบอยู่สามารถที่จะแก้ไขชีวิตปัญหาชีวิตประจำวันได้ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสังคมได้ไม่ใช่ว่าทำสมาธิแล้วไปหลับหูหลับตาไม่เอาไหนแบบนั้นไม่ถูกต้องแน่ ทำสมาธิเป็นแล้วต้องสนใจในการงานสนใจในหมู่คณะสนใจในการรับผิดชอบสนใจในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้มันเป็นสภาวะธรรม ได้กล่าวแล้วว่ากายกับใจของเราเป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติฉันใด บุคคลภายนอกสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่เราประสบอยู่ทุกวินาที สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เราทำสติให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง นักปฏิบัติสมาธิต้องสู้สู้ต่อการงานทุกสิ่งทุกอย่างเพราะการทำสมาธิเนี่ย ทำให้จิตมีสมาธิมีความตั้งมั่นมีความมั่นใจ มั่นใจต่อหน้าที่การงานที่เรารับผิดชอบอยู่ อันนี้คือผลของการทำสมาธิในขั้นนี้ ถ้าหากเราฝึกหัดทำสมาธิในขั้นต้น <coughs> พอที่จะจับหลักแห่งการทำสมาธิสามารถที่จะทำจิตให้สงบสามารถที่จะน้อมจิตไปพิจารณา สามารถที่จะทำสติให้รู้เท่าทันเหตุการณ์นั้นๆคือตามรู้เหตุการณ์นั้นๆจนทัน ก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้ได้ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องด้วยประการฉนี้ ได้กล่าวธรรมะบรรยายมาพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟัง ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอยุติด้วยประการฉนี้ พระอริยะเมื่อนอนหลับยังฝันอยู่เหมือนคนธรรมดาหรือไม่ หรือเป็นนิมิตทุกครั้งไป <coughs> การฝัน การฝันเรียกว่าสุบินนิมิต ถ้าคนธรรมดาฝันก็เรียกว่าสุบินนิมิต ถ้าพระอริยะฝันเรียกว่านิมิต พระอริยะ การฝันของพระอริยะนั้นไม่เหมือนคนธรรมดาสามัญ พระอริยะ ในเมื่อท่านนอน ท่านหลับแต่กาย แต่ส่วนจิตไม่ได้หลับ อย่างบางท่านอาจจะเคยผ่านความเป็นเช่นนั้นมาแล้ว ในเมื่อพูดถึงความหลับ อาตมาก็จะขอเพิ่มเติมสักหน่อย การภาวนาในเบื้องต้น เช่นเราเราบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธเป็นต้น ก่อนที่จิตจะเกิดความสงบลงไปคือการนอนหลับ เพราะมันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะนอนหลับ ในเมื่อเคลิ้มแล้วก็มีอาการวูบลงไป พอวูบลงไปหยุดวูบจิตนิ่ง ในเมื่อจิตนิ่ง ถ้าหากนิ่งแล้วมืดไปไม่รู้เรื่องอันนั้นเป็นการนอนหลับธรรมดา แต่ถ้าวูบลงไปแล้วจิตนิ่ง เกิดสว่างขึ้นมา อันนั้น จิตเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นผู้ภาวนา ถ้าหากกำหนดจิตดูลมหายใจหรือบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ความหลับจะช่วยให้จิตเป็นสมาธิได้ อย่างบางท่าน <coughs> พอนั่งสมาธิบริกรรมภาวนาไปแล้วมันเกิดง่วง เลยไปเข้าใจว่าตัวเองจะนอนหลับเลยไปหยุดเอาซะ แต่ความจริงนี่ควรจะทำอย่างนี้ ในเมื่อบริกรรมภาวนาไปถ้ามันเกิดง่วงง่วงเหมือนอยากจะนอนหลับก็ปล่อยให้มันหลับไปเลย มันจะหลับจริงๆเหมือนอย่างนอนหลับก็ให้มันหลับลงไป ในเมื่อมันผ่านความหลับอย่างธรรมดาหลายๆครั้งเข้าเข้าเพราะอาศัยการบริกรรมภาวนาเมื่อหลับลงไปแล้วสมาธิมันจะเกิดเอง ไม่ต้องกลัวปล่อยให้มันหลับลงไป ทีนี้ในเมื่อหลับลงไปแล้ว ถ้าหากว่าจิตของผู้หลับนั้นแม้แต่จะหลับในเวลานั่งก็ตามหลับเวลานอนก็ตาม ถ้าหลับลงไปแล้วจิตมันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็สว่างส่งกระแสออกไปข้างนอก มันจะเกิดนิมิตต่างๆขึ้นมา นิมิตอันนั้นคือความฝัน ทีนี้อย่างพระอริยะเมื่อท่านนอนหลับแล้วท่านก็ยังฝันเหมือนกัน แต่ความฝันของพระอริยะนั้นคือนิมิต แล้วท่านจะไม่ได้ฝันแบบที่เรียกว่า หาจุดหมายปลายทางไม่ได้เหมือนอย่างคนสามัญธรรมดา <coughs> ท่านฝันเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ท่านรู้ท่านเห็น หรือบางทีอาจจะ <coughs> เกิดนิมิตขึ้นมาว่าพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นต้น อันนี้เรียกว่านิมิต ปัญหาต่อไป ไอ้การฝึกจิตมีอะไรแวบเข้ามา เรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาในการฝึกหัดใหม่ ทีนี้ความแวบเข้ามาของของสิ่งที่แวบเข้ามานั่นหมายถึงอารมณ์ โดยธรรมดาแล้ว <coughs> ในเมื่อเราตั้งใจที่จะเอาใจใส่ต่อจิตของตัวเองหรือต่อบริกรรมภาวนานั้นๆเพราะอาศัย ที่เราเคยคิด สิ่งต่างๆมาโดยไม่มีขอบเขต เมื่อเราตั้งใจจะเอาจิตของเราไว้กับสิ่งสิ่งเดียว อารมณ์เหล่านั้นมันก็ย่อมแวบเข้ามาเรื่อยๆทีนี้การแก้ก็คือว่า พอรู้สึกว่ามันแวบไปทางอื่น เราก็เอามาหาคำบริกรรมภาวนาตามเดิม แล้วก็นึกบริกรรมภาวนาเร็วๆเข้า คือว่าพยายามอย่าให้ช่วง ช่วงการบริกรรมภาวนานั้นมันห่าง เช่นเราจะนึกพุทโธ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 ก็ให้พุทโธเร็วๆเข้า ทีนี้พอนึกพุทโธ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 ไป แล้วมันมีอาการหลงหลงลืมลืมอาการหลงหลงลืมลืมนั่นแหละจิตกำลังเริ่มจะสงบ พอจิตกำลังเริ่มจะสงบแล้วอารมณ์แวบมันก็เข้ามาอีกเราก็ตั้งใจใหม่พุทโธพุทโธพุทโธไปใหม่ หลายๆครั้งเข้ามันก็ชำนิชำนาญแล้วมันก็หายแวบเอง ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อจิตของเราเนี่ยผ่านความเป็นสมาธิมาพอสมควรแล้ว มันก็มีสิ่งที่แวบเข้ามาเหมือนกันสิ่งที่แวบเข้ามานั้นคืออารมณ์ที่จะมาเป็นเครื่องรู้ของจิต ถ้าหากจิตของเรามีสมาธิดีมีสติดี อารมณ์แวบเข้ามานั้นจิตของเราจะรู้ทันทับจะกำหนดรู้สิ่งนั้นทันทีในลักษณะที่ตามรู้ เราก็ได้สติสัมปชัญญะดีขึ้น จิตกับวิญญาณมีความแตกต่างกัน ในด้านจิตวิทยาหรือพุทธศาสตร์อย่างไร จิต กับวิญญาณ วิญญาณหมายถึงวิญญาณ จิตหมายถึงสิ่งที่นึกคิด สิ่งที่รู้สึกรู้นึกรู้คิดรู้ร้อนรู้เย็น รู้หนาว อันนี้เรียกว่าจิต ทีนี้วิญญาณนี่ก็อาศัยจิต เพราะมีจิตจึงมีวิญญาณ ทีนี้จิตนี่ดั้งเดิมก็มันเป็นตัวรู้ ตัวรู้นี้เรียกว่ามโนธาตุ และตัวมโนธาตุนี่ก็เป็นตัววิญญาณอีกเหมือนกัน เพราะ วิญญาณ ตัวมโนธาตุจึงเรียกว่าวิญญาณนี่เพราะมันเป็นสิ่งที่รู้จักจุติปฏิสนธิรู้จักเกิดรู้จัก ตาย เช่นอย่างเมื่อเกิดเป็น เกิดเป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์ แล้วก็มันก็รู้จักจุติคือตายตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เพราะอาศัยอำนาจของกิเลส ทีนี้ส่วนวิญญาณนี่ วิญญาณนี่ แบ่งออกเป็นสองภาคภาคหนึ่งเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณนี่คือวิญญาณรู้จัก จุติปฏิสนธิ หมายถึงวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท หรือวิญญาณที่เกี่ยวเนื่องกับจิตที่จะนำไปผุดไปเกิด ทีนี้อีกวิญญาณหนึ่งนั้นหมายถึงวิญญาณในเบญจขันธ์ วิญญาณในเบญจขันธ์นี่หมายเฉพาะตา กับรูปกระทบกันเข้าเรียกว่าจักขุวิญญาณ เสียงกระทบหูเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าโสตวิญญาณ กลิ่นกระทบ จมูกรู้สึกขึ้นเรียกว่าฆานวิญญาณ ลิ้นลิ้มรสเรียกว่าชิวหาวิญญาณ กายสัมผัสเรียกว่า กายวิญญาณ จิตรู้ธรรมมาจิตรู้อารมณ์เรียกว่ามโนวิญญาณ เพราะฉะนั้น ในทางจิตวิทยา จิตวิทยานี่หมายถึงวิชาการที่ ศึกษาให้รู้เรื่องของจิต เป็นวิทยาการอันหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่ามาไม่ได้หมายถึงจิตตัวที่รู้สึกรู้นึกรู้คิดเป็นวิชาการที่จะต้องศึกษาให้รู้เรื่องของจิต จึงเรียกว่าจิตวิทยา อันนี้ขอฝากไว้ให้ท่านพิจารณาเอาเอง เพราะอาตมาก็ไม่ได้เรียนจิตวิทยามา <coughs> ทีนี้ในทางพุทธศาสตร์นั้นก็หมายถึงตัวจิตที่รู้นึกรู้คิด และ ในหลักอภิธรรมที่จำได้ ว่า จิตเป็นผู้ก่อเป็นผู้สั่งสม สภาวะใดเป็นผู้ก่อเป็นผู้สั่งสมคือสั่งสมความดีความชั่วสั่งสมกุศลอกุศล สั่งสมวิชาความรู้สั่งสมสิ่งต่างๆเอาไว้ในจิตสิ่งนั้นเรียกว่าจิตพระอภิธรรมท่านว่าอย่างนี้ การที่จิตสามารถติดตามอารมณ์ ต่างๆไปตลอดเวลาถือว่าจิตเป็นสมาธิหรือไม่ จิตที่สามารถตามรู้อารมณ์ต่างๆ อันนั้นถือว่าเป็นจิตจิตเป็นสมาธิ จิตสมาธิในขั้นวิปัสสนา จิตที่จะติดตามตามรู้อารมณ์ได้ตลอดเวลา หมายถึงว่าเราคิดอะไรขึ้นมาจิตมันก็รู้ทัน ประสบเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจิตมันก็รู้ทันใครด่ามาก็รู้ทันใครตำหนิมาก็รู้ทันใครยกย่องสรรเสริญก็รู้ทัน จิตสามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ในสภาพปกติไม่ยินดียินร้ายต่อเหตุการณ์นั้นๆได้ชื่อว่าจิตเป็นสมาธิในขั้นวิปัสสนากรรมฐาน ทีนี้ในเมื่อพูดถึงว่าจิตสมาธิในขั้นวิปัสสนากรรมฐานบางท่านอาจจะสงสัยว่าจิตในขั้นสมถกรรมฐานนั้นคืออย่างไร จิตในขั้นสมถกรรมฐานนั้น หมายถึงจิตที่เป็นนิ่งว่างอยู่เฉยๆไม่เกิดความรู้ หมายถึงจิตที่อยู่ในฌาน มันรู้เฉพาะเรื่องของฌานเท่านั้นความรู้อื่นๆไม่มี หมายถึงจิตที่อยู่ในอัปปนาสมาธิขั้นที่เรียกว่าจิตนิ่งสว่าง แล้วก็ ไม่รู้สึกจนกระทั่งว่า มีตัวมีตนตัวตนหายไปหมด อันนี้จิตอยู่ในสมาจิตอยู่ในสมาธิขั้นสมถะ ย่อมไม่เกิดความรู้อันใด อันนี้ไม่ใช่การเริ่มต้น เป็นการที่จิตผ่านความเป็นสมาธิขั้นสมถะมาแล้ว จนมีสติสัมปชัญญะดีสามารถตามรู้ทันอารมณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าใครได้อย่างนี้แล้วสบายมาก ข้อสองจำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเพชรเวลาทำสมาธิหรือไม่ อันนี้น่าน่าเด็ดทำความเข้าใจ การทำสมาธิคำว่าสมาธิเป็นกิริยาของจิต การกำหนดจิตหรือการบริกรรมภาวนาในจิตหรือการเอาจิตไปพิจารณาเรื่องราวอะไรต่างๆเป็นการทำสมาธิ แต่การนั่ง ยืนเดินนั่งนอนเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถ เราจะทำสมาธิในเวลาเดินเวลานั่งเวลานอน หรือเวลาไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่านั่งขัดสมาธิแบบขัดสมาธิหรือแบบพระพุทธเจ้านั่งเนี่ย ถ้ามันลำบากเราจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ จะนอนทำก็ได้ ถ้ายิ่งใครนอนทำสมาธิชำนิชำนาญยิ่งดีในเมื่อหลับลงไปแล้วจิตจะได้เป็นสมาธิ ในเมื่อจิตเป็นสมาธิในเวลานอนหลับ กายมันจะได้พักผ่อนสบาย เพราะองค์ประกอบของความเป็นสมาธินี่กายเบาจิตเบา ในเมื่อกายเบาจิตเบา กายก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ถ้าใครนอนพักผ่อนด้วยสมาธิบางทีเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างก็หายได้ ปัญหาต่อไปการที่นั่งสมาธิแล้วสามารถรู้ล่วงหน้า และอดีต ได้ใช่หรือไม่ การทำสมาธิแล้วสามารถที่จะรู้อดีตอนาคตปัจจุบันได้ แต่ทั้งนี้ไม่ได้เป็นไปทุกคน บางท่านก็ไม่รู้อะไรเลย ยกตัวอย่างเช่นอย่างอาตมานี่ไม่รู้อะไรเลย รู้แต่จิตของตัวเอง และสภาวะความจริงที่เกิดขึ้นกับจิต ในบางครั้งมีผู้ไปขอร้องให้นั่งทางในดูโน่นดูนี่ อาตมาก็บอกกับเขาว่าคุณอย่ามาสอนให้พระโกหก คือสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ไม่เห็นด้วย พระพุทธเจ้าห้ามพูด แต่คำถามที่ว่าการนั่งสมาธิสามารถรู้ล่วงหน้าและอดีตได้หรือไม่นั้น อันนี้สามารถที่จะรู้ได้ แต่ต้องถึงขั้นที่สามารถที่จะรู้ เช่นอย่างผู้ที่ทำสมาธิพิจารณาสภาวะธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงแล้วสามารถรู้อดีตชาติของตัวเอง เช่นอย่างพระพุทธเจ้าก่อนที่ได้จะจะได้ตรัสรู้ พระองค์ก็รู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติผลหลังได้ แล้วก็รู้ จุตูปปาตญาณรู้การจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย รู้อาสวัคยญาณรู้อุบายทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากอาสวะ อันนี้เป็น เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเป็นไปได้ แต่สำหรับการที่จะไปนั่งดูโน่นดูนี่เช่นนั่งดูปู่ย่าตายายหรืออะไรต่ออะไรนั่น มัน มันก็ออกจะฟ้อไปหน่อย ที่แน่ๆจริงๆก็เวลานี้รัฐบาลกำลังค้นหาบ่อน้ำมัน ถ้าองค์ไหนเก่งๆแล้วจับไปนั่ง ส่องดูบ่อน้ำมันว่าว่ามันอยู่ที่ตรงไหนรัฐบาลเจาะลงไปทีเดียวได้เลยเนี่ยนะไม่ต้องเปลืองเวลาแล้วไม่ไม่เปลืองค่าใช้จ่าย ถ้าสามารถพิสูจน์ได้อย่างนั้นก็เก่งจริง แต่นี่ส่วนมากไปเก่งเฉพาะแต่สิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่รู้ไม่เห็นด้วยเนี่ย อาตมาก็เลยไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นัก ปัญหาต่อไป ขณะที่ฟังหลวงพ่อเทศ จิตจับอยู่ที่เสียงก็รู้สึกว่ามันสบายก็รู้สึกว่าเป็นสมาธิดี แต่ แต่จิต มิได้จับอยู่ที่เนื้อความ ของหลวงพ่อพูดอย่างนี้ ขอให้หลวงพ่ออธิบายด้วยว่าการทำสมาธิของผู้ถามได้ผลหรือไม่ การฟังไม่ได้ผลใช่ไหม การทำสมาธิในขณะที่ฟังเทศ จิตไม่ได้ยึด ถ้าหากว่าจิตมีสมาธิแล้วไม่ได้ยึดกับ ไม่ได้ยึดกับคำพูดหรือคำบรรยายที่พูดพูดกันไป เป็นแต่เพียงว่ารับรู้ รับรู้เฉยๆไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเสียงที่ได้ยินนั้นท่านว่าอะไรบ้าง หรือบางทีเสียงที่ฟังฟังอยู่นั้นหายไปเราฟังไม่ได้ยิน อันนี้หมายถึงว่าจิตอยู่ในสมาธิเพียงแต่สักว่ากำหนดรู้ ทีนี้ลักษณะอย่างนี้ ถ้าหากสมมติว่าเรากำหนดจิตอยู่ในสมาธิกำหนดดูจิตของเราเนี่ย ถ้าหากว่าจิตมันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันสักแต่ว่าสักแต่ว่าเป็นความคิดแต่มันไม่ยึดในความคิดนั้นก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับฟังเสียงแล้วจิตไม่ได้ยึดกับเสียงที่ที่ได้ยิน อันนี้เป็นลักษณะของการปล่อยวางอย่างหนึ่ง แต่ว่า ถ้าพูดถึงความเข้าใจแล้วใช่ว่าจิตมันไม่เข้าใจมันเข้าใจซึ้งๆอยู่ในท่าทีของมัน แต่มันไม่ได้เข้าใจในลักษณะที่ว่าสามารถจำได้อธิบายได้ แม้ว่าจิตมันเกิดความรู้อะไรขึ้นมาภายในก็ตาม มันเกิดขึ้นมาแล้วสักแต่ว่าเป็นความคิดแล้วมันไม่ยึด มันก็จะมีแต่ความวางเฉยอย่างเดียว ความวางเฉยอันนี้ไม่ใช่ว่าเฉยไม่รู้ไม่ชี้แต่มันมีลักษณะรู้ซึ้งๆของมันอยู่ในตัวอันนี้ต้องสังเกตดูให้ดี หรือบางที เราอาจจะเคยทำสมาธิบริกรรมภาวนามาจิตมันสงบสว่างมีวิตกวิจารมีปีติสุขเอกัคคตาตามหลักขององค์ฌาน แต่ในเมื่อทำไปทำไปทำไปแล้ว ก็คือในขั้นต้นเนี่ย พอนึกถึงอารมณ์เรียกว่าวิตก จิตเคล้ากับอารมณ์เรียกว่าวิจารแล้วมันเกิดปีติเราก็รู้เกิดสุขเราก็รู้ ทีนี้มันเกิดความเป็นหนึ่งคือสงบเราก็รู้รู้ไปเป็นขั้นตอน แต่เมื่อทำหนักๆเข้าแล้วพอกำหนดจิตพับลงไปนึกพุทโธพุทโธพุทโธจิตมันสงบพรวดไปเลย ไม่สามารถที่จะกำหนดวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาได้ถนัด อันนี้เป็นความคล่องแคล่วของจิตเป็นความชำนาญของจิต เพราะมันเป็นแล้วมันก็วิ่งเร็ว ในเมื่อมันยังไม่เป็นมันก็ค่อยรู้ไปตามขั้นตอน อันนี้บางท่านอาจจะคิดว่าภาวนาเมื่อก่อนนี้ทำไมจิตมันสงบนิ่งสว่างเยือกเย็นดีนักหนาแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่สงบ พอกำหนดจิตลงไปแล้วมันมีแต่ความรู้มันเกิดขึ้นมีแต่ความคิด บางท่านก็เข้าใจผิดว่าจิตของตัวเองฟุ้งซ่าน แต่แท้ที่จริงแล้วจิตมันเกิดปัญญา ทีนี้เราข้อสังเกตมันมีอยู่อย่าง ให้เกิดความยินดีให้เกิดความยินร้ายให้เกิดความดีใจเสียใจ แต่เมื่อจิตผ่านสมาธิมาแล้วมันมีความคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ความคิดอันนี้มันไม่สามารถที่จะดึงเอาจิตของเราไปให้มีอาการเป็นอย่างนั้นได้ จิตอยู่ในสภาพปกติสักแต่ว่าสัมผัสรู้ ทีนี้รู้ไปรู้ไปรู้ไปตามรู้ไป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  เพราะจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึกมันอาจจะเกิดความสงบละเอียดลงไปแล้วความรู้สามารถที่จะพลั่งพลูออกมา เราสังเกตดูว่าความรู้ในขั้นนี้มันไม่เกิดความยินดีไม่เกิดความยินร้ายไม่มีดีใจเสียใจมีแต่ความปกติของจิตจิตอยู่อย่างสบายมีความสุขมีความแช่มชื่นในความรู้นั้น อันนี้ปัญญามันเกิด ปัญหาต่อไปขณะที่นั่งทำสมาธิอยู่ ขณะที่นั่งทำสมาธิพุทโธ ความรู้อยู่จนกระทั่งรู้สึกว่า จิตเริ่มจะนิ่ง จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพุทโธหายไปไม่รู้สึก เฉยๆ รู้สึกเฉยๆมากไม่รู้สึกตัว ตัวไม่ยกไปมาตัวไม่โยกไปมา นั่ง ดำรงเป็น ระยะนั่งตรงเป็นระยะ หนึ่ง อันนี้ ในเมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปจิตเริ่มจะสงบลงไป พอจิตเริ่มสงบลงไปแล้วคำว่าพุทโธมันจะค่อยเลือนลางหายไป ในที่สุดจิตจะไม่ว่าพุทโธเลย แล้วจิตก็จะไปนิ่งรู้อยู่เฉยๆนี่บางทีบางท่านอาจจะเข้าใจผิดในตอนนี้ ในเมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธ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 แล้วทีนี้มันจิตมันไม่ว่าพุทโธแต่มันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มสงบลงไป ก็เข้าใจว่าเรานี่เผลอสติไม่นึกพุทโธ แล้วก็ไปกลับนึกพุทโธมาใหม่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆอันอันนี้สังเกตให้ดี ถ้าบริกรรมพุทโธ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 พอจิตมันไม่ว่าพุทโธมันไปอยู่เฉยๆนิ่งเฉยๆอยู่ถึงแม้ว่ายังไม่สงบละเอียดก็ตามให้กำหนดรู้อยู่ตัวนิ่งเฉยๆอย่าไปนึกว่าจิตมันเฉยหนออะไรหนอถ้าไปนึกอย่างนี้แล้วจิตมันจะถอนจากสมาธิ ให้ทำทีว่ารู้อยู่ในที อย่าไปนึกคิดอะไรทั้งนั้นปล่อยให้จิตมันว่างเฉยไปอยู่อย่างนั้น เพียงแต่ทรงตัวอยู่เท่านั้นเอง เมื่อมันถอนจากความรู้สึกเฉยๆว่างๆอย่างนั้นแล้ว เราจึงค่อยกำหนดพุทโธพุทโธไปใหม่ ถ้าหากว่ามันเฉยว่างอยู่งั้นก็ปล่อยให้มันเฉยว่างอยู่อย่างนั้น ทีนี้ทำไปนานๆเข้าจิตมันมีพลังขึ้นมันก็จะสว่างแจ่มใสขึ้นมาเอง